สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวจากสำนักงานความมั่นคงยูเครนหรือว่า SBU นะครับได้มีการเปิดเผยว่ายูเครนส่งโดรนพุ่งเข้าคลังแสงขนาดใหญ่ที่เมืองโตโรเปสแคว้นตาเวียทางตะวันตกของรัสเซียช่วงเช้ามืดของวันที่ 17 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาคลังแสงเป้าหมายอยู่ในความดูแลของกระทรวงกลาโหมผลจากการโจมตีทำให้เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงจากสะเก็ดโดรนที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่ยิงใส่นะครับทางการท้องถิ่นต้องสั่งอพยพประชาชนใกล้เคียงพื้นที่ออกจากพื้นที่บางส่วนคลิปบนสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นถึงลูกเพลิงขนาดมหึมาพวยพุ่งเหนือท้องฟ้าเมืองโตโรเปสที่ตั้งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนราว 483 กิโลเมตรและห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันตกประมาณ 400 กิโลเมตรนอซ่ามูลนิธิวิจัยแผ่นดินไหวในนอร์เวย์ได้ใช้การมอนิเตอร์แผ่นดินไหวเพื่อประเมินผลกระทบสงครามยูเครนมาตั้งแต่ปี 2565 ตรวจพบแผ่นดินไหวแมกนิจูดที่ 2.5 ถึง 2.8 ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียเชื่อมโยงแรงสั่นสะเทือนจากคลังแสงของรัสเซียระเบิดในครั้งนี้ภาพถ่ายจากดาวเทียมแม็กซ่าเทคโนโลยีแสดงให้เห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่พวยพุ่งจากอาคารเก็บอาวุธความเสียหายกับอาคารตลอดจนพื้นที่ป่าใกล้เคียงไม่แน่ชัดว่าอาวุธใดบ้างที่ถูกทำลาย ทางด้าน Frontelligence Insight กลุ่มวิเคราะห์ในยูเครนระบุว่าคลังแสงเป้าหมายเก็บจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรลูกระเบิดปืนคอ 82 มิลลิเมตรกระสุน 7.62 มิลลิเมตรสำหรับปืนไรเฟิลและปืนกลนอกจากนี้สำนักข่าว RBC ยูเครนอ้างแหล่งข่าวทางทหารว่าคลังแสงเดียวกันนี้ยังเก็บขีปนาวุธป้องกันทางอากาศ S-300 ขีปนาวุธยุทธวิธีอิสกันเดอร์โตสกาฮูและขีปนาวุธทิ้งตัว KN-23 ที่ผลิตโดยเกาหลีเหนืออีกด้วยที่ผ่านมารัสเซียใช้ S-300 อิสกันเดอร์และ KN-23 ถล่มเมืองและโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของยูเครนอย่างต่อเนื่องผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียเก็บอาวุธที่ดีที่สุดจำนวนมากไว้ในสถานที่เดียวกันเป็นเหตุผลว่าทำไมยูเครนจึงทุ่มส่งโดรนกว่า 100 ลำโจมตีและอาจทำให้การถล่มเมืองโตโรเปสเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวในดินแดนรัสเซียครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดสงครามก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา Front Intelligence Insight ระบุว่าไม่เกินจริงที่จะบอกว่านี่เป็นความสำเร็จครั้งสำคัญและกำลังรอดูความสูญเสียเครื่องกระสุนหลักหลายพันตันอดีตเจ้าหน้าที่กองทัพยูเครนที่ใช้ชื่อว่าดาทาริกามิบนสื่อสังคมออนไลน์โพสต์เช่นกันว่าการโจมตีโตโรเปสเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญเพราะการสูญเสียอาวุธอย่างมากนี้ในคราวเดียวกันไม่สามารถหาทดแทนได้อย่างรวดเร็วด้านอีกอร์โรเดนยาผู้ว่าการแคว้นตะเวียกล่าวว่าโดรนยูเครนโจมตีเมืองโตโรเปสทำให้เกิดไฟไหม้และต้องอพยพประชาชนบางส่วนสถานการณ์อยู่ในความควบคุมได้แล้วโดยไม่ได้พูดถึงจุดใดที่ถูกโจมตี ยูเครนถูกตะวันตกห้ามใช้อาวุธบริจาคโจมตีไกลไปในรัสเซีย แต่ประสบความสำเร็จหลายครั้งในการโจมตีพุ่งเป้าทั้งทางทหารที่สำคัญ ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย ด้วยการใช้โดรนที่พัฒนาและผลิตเองในประเทศ แต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นยังคงพยายามที่จะให้ตะวันตกไฟเขียว โดยอ้างว่าเงื่อนไขของตะวันตกนั้นจำกัดขีดความสามารถในการรบอย่างมีประสิทธิภาพของยูเครน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ